มานะคะ มาเริ่มขุดดูหาหัวมัน
หัวมันอะไร
หัวมัน 5 นาที <laughs> แต่ไม่รู้ว่าขุดกี่นาทีนะ
เออ ขโมยพระนะครับ
ไม่ได้ขโมย อนุญาตแล้ว เจอไหม
โอ้ เริ่มจะเจอแล้ว นี่ไง นี่ไง โอ้ย ทับอีก
ค่อยๆ แซะลงไปนะ
เจอ เจอ โอ้ย จะได้กินไหมเนี่ย จะได้กินได้ประมาณ 5 นาที
มัน 5 นาที ขุดกี่นาทีคะ
1 ชั่วโมง 5 นาทีเลย เป็นชั่วโมงเลยนะ โอ้โห หัวบักใหญ่ หัวน้อยเฮ้ย หัวใหญ่ดิ
กำลังมีความรักเลย หัวสีชมพู
มันสักหลัก มัน 5 นาที
มัน 5 นาที ถ้าเราตัดต้นแล้วเราดึงไม่ได้เหรอ
ก็ยังว่า ออกแล้ว โอ้ย หักออกแล้วเนี่ย เนี่ย